ไม่ดังทุกทุกครับไม่ดังอ๋อไม่โดนไม่โดนย้อนเร็วเกินไมอ๋อเอาไม้ลูกเนาะเอาไม้เดี๋ยวอะไรก็เล่นเมื่อยดินาไม้นะครับเล่นให้พอคนค่อยๆแล้วก็ช้าช้าลูกอ้าวทุกครับด้วยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลเซอร์มีเลเซอร์มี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 ไฟแดงๆนะประโยชน์ตรงกลางเอาไม้ลูกมะ ยายยอดนะไปเลยกันอ่ะดิเนี่ยมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> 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 ตนตัดตต่นหม่ส hmm. ื Hence, really? deals, ่นหาม่ื่นหามได้ตื่นแตน้าเช้าแ่้าแาแม่เช้าแ้่ช้่เชาแช้าแมม่เช้าแม่เชาแม่เช้าม่เชเช้าเมเ่เช้าแม่าแม่เช้า ไยแล้วไปแล้วตอนเช้า